สวัสดีทุกคนมืใอนี้ภพาทุกคนมากินสินดาานะารร้าติโยหานซองผัวเมียนะซึ่งหานขจาตั้งโยบานน้องพญาไกลจากดงโดกไปประมาณสนาทีนะรีปมาโอ้คนหลายหลายทุกคนอะมากินน้ำกันเด้อัน,นามาได้3ามครั้งนี้แล้ว,ว,าวมาได้3ามครั้งอันนี้เป็นเทื่อที่สมแล้วมาย้ำได้กะโอ้อิ่มยัมนั่นนะโอเค กินลายปุ๋ยอินอเฮอามากินน้ำกัะเด้อทุกคนมาเบิงังโอ้เป็นตาเสดนะเฮคนทางข้างก็จะกัดกินกินแล้วก็บเบิังกันว่าปุ๋ยสิกิดลายกว่ามือเฮมาเบิังนี่คนละแสนไปายคนละแสนปไปนะจะไป็คนละแสนสิบแสนสาวนี่ยแหละเฮอา้าเป็นตาแซ่บเนาะมีกุง้งมีหม,มึกมี หอ,อยแข้งหอ,อยนางรมทุกอย่างครบสุดอาหารทะเลนะมีครบสุดหมูสามชอกสามสันเคมีนมอกนมงวัมงวมีบัดหลายอย่างทุกคนโอ้เป็นตาแสบมาเดอ้อมาเดอ้อเมื่อเดอ้อพี่น้องปองปลายเบอร์สุขสุขคนจำเฉพาะอืมอัดโอ้จิม น้ำซีฟู้ดน้ำเจ seafood, า้าซีฟู้ดมาอ่ะย่ะอืมแต่ถ้แแแแานนแซ่บคักๆอืมโอ้เสียบๆอิลีแซ่บยบรอๆพี่น้องเลยแซ่บคักๆบักคักอ๋อคนไล่อิลีทุกคนปลาเนาะโอเคเงินนำปลาแล้วเอาอยากกินปลาเนาะเพื่อจะได้สลดนะัดเนาะกิน โอ้ยตาเสียดเนี่ยเมื่อใดเนาะจะแสด้ไปกินใหม่เนี่ยถ้าถึกเลขสี่ร้อยกันบกักกินทุกอาทิตย์อ๋อยอบยอบยอบซุนอ่ะซุนจอกหมดสักน้นำปุบซีใส่โบเมนอิมเนี่ยอิมน้ำปุบซีหันฮอนฮอน้วก็ศเย็นๆใส่กันกินคือว่าสิ่งอย่างบ่าไรเนี่ยแหละคือสุด กุมหดเป็นเดือนสองเดือนไปนแล้วโอ้เป็ตาแสบแต่พี่น้องปลอดไปมีร่อนมีเล้นอย่าโอเคว,ว้าวเคี้ยวใสโอ้เป็ตาแสบแต่โอ้ชิมมาเลยทุกคนมาเด้อโอ้อันนี้มีมึกประกอบมึก,มกตาแสบไปหมดแล้ว มึกแทงมึกอคนมีบนี่ครับจิม้มน้ำจิม้มซีฟู้ดอีกว้าเป็นตาแซบเป็นตาอีรีออรอเร้ทุกคนเลย Yes มรับ,บ,บ,บครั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 บมาเด้อมาเด้ออ่ะขอบใจขอบใจ